ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพริกหยวกยัดไส้กุ้งนะครับ สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการคว้านเม็ดพริกนะครับ นี่ก็ง่ายๆเลยนะครับ ซื้อมาล้างทำความสะอาดนะครับนี่ก็ ตัดหัวออกนะครับ <coughs> ด้านในมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ใครมีมีดควานก็ใช้มีดควานนะครับ หรือใครไม่มีนะ ใช้ซ่อมช้อนแบบเล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ใช้ด้ามจับนะครับในการ คว้านนะ เขาก็จะออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็เคาะเม็ดเขานิดนึงเห็นไหมก็จะได้แบบนี้ นะครับ ง่ายมากนะครับ เอาฝาก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม นี่ถ้าใครแพ้พริกอะไรเงี้ยครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่า ตัวเม็ดพริกเขาจะมีความร้อนมากๆนะครับ ถ้าใครแพ้เนี่ยมันจะแสบมือมากนะครับ นี่ หมดจดนะครับ สะอาดมากนะครับ เราก็ ใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ทำจนหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาปรุงรสชาติของตัว กุ้งนะครับ นี่เป็นกุ้งสับกับหมูเด้งนะครับนะสังเกตสัดส่วนนะครับ ผมจะใช้กุ้งเยอะกว่าหมูเด้งนะครับ เพื่อให้หมูเด้งเขา เชื่อมเฉยๆนะครับ นะแล้วก็มี texture นุ่มๆนะครับ ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องปรุงเยอะมันจะมีรสชาติความอร่อยของมันอยู่แล้วนะครับ ใส่พริกไทยนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ เพราะว่าตัวกุ้งนะครับ ถ้าสดนะครับ มันจะมีความหวานอยู่แล้วนะเราปรุงความเค็มนิดๆหน่อยๆ ต้นหอมซอยนิดหน่อยนะครับ นั้นก็ นวดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็นำมายัดใส่ตัวพริก แบบนี้เลยนะครับ ใครจะใส่ถุงบีบก็ได้นะ ก็พยายามยัดลงไปให้มันแน่นๆนะครับ แล้วก็ เอาฝาปิด นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำจนหมดนะครับ จากนั้นนะครับมาตั้งกระทะนะครับแล้วก็ผมก็เตรียมแป้งละลายน้ำไว้นะครับสำหรับ ชุบตัวพริกทอดนะครับ นี่ก็ง่ายๆเลยนะครับ เอาตัวพริกนะครับมาชุบนิดหน่อยแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ลงทอดนะครับ ไฟเนี่ยไม่ต้องแรงมากนะครับ ก็ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับหลังจาก ทอดสุกแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเห็นไหม สวยนะครับน่ารับประทานมากอันนี้ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพริกหยวกยัดไส้กุ้งนะครับแล้วก็ทอดนะครับข้างในจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวชิมดู นะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้เวลากินใครก็จะหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้นะครับนะ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้ ต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างหอมเลย นะครับมันจะกลิ่นหอมพริกนะครับนะเดี๋ยวชิมดูว่าเป็นไง อร่อยมาก ต้องบอกว่าใครชอบพริกหยวกอยู่แล้วนะครับยิ่งอร่อยเลยนะครับนะคือต้องบอกเลยว่ามันจะมีกลิ่นหอมของพริกนะครับแล้วก็มีความหวานพอพริกพวกนี้มันสุกมันมีความหวานแล้วก็จะมี ความเผ็ดนิดๆนะครับกุ้งเนี่ยมีความหวานหวานหมูมันมีความเด้งๆเค็มๆนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับเมนูนี้เด็กกินได้นะครับผู้ใหญ่กินดี นะครับกินเล่นกินกับข้าวได้เลยนะครับเดี๋ยวชิมกับซอสพริกดูนะ อร่อยมาก ยิ่งกับตัวซอสพริกนะครับมันจะมีความเผ็ดหวานขึ้นมาอีกนะครับอร่อยมากนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ